ผู้ที่นั่งอยู่นี่ก็ได้เสมอดังเดียวกันวันละแสนสามพันโอ้ส่งคนในเด้อท่านร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยกันตลอดทั้งปีเป็นเศรษฐี
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู
ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตสอง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในการจัดงานครั้งนี้ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตสอง มีผู้เกษียณอายุราชการรวม สามสิบหก คน แยกเป็นข้าราชการ สามสิบสาม คน ลูกจ้างประจำ สาม คน ในการจัดงานครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากผู้บริหารโรงเรียนคณะครูในสังกัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งประธานกลุ่มเครือข่ายทุกกลุ่ม และนอกจากนี้ยังได้รับความอนุเคราะห์ และได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงจากท่านนายอำเภอเลิงนกทาท่านพิจิตรบุญทันและนายอำเภอกุดชุมตลอดจนคณะกรรมการอกกสเขตพื้นที่การศึกษาคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษา และในส่วนรายการแสดงได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากวงดนตรีลูกทุ่งกุดแดงโชว์ โดยการนำของท่านผู้อำนวยการธนพัฒน์น้อยมาลา นอกจากนี้ยังมีรายการแสดงของโรงเรียนบ้านคำน้ำสร้างโดยการนำของท่านผู้อำนวยการประมวลพิมพา สมควรได้รับความขอบคุณไว้ในโอกาสนี้ด้วย ในการจัดงานนั้นเพื่อเป็นการ แสดงความมุทิตาจิตแด่ผู้เกษียณอายุราชการ บัดนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ต้องขอขอบคุณผู้มีเกียรติทุกท่านและขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการได้ แสดงมุทิตาจิตแด่ผู้เกษียณอายุราชการในลำดับต่อไป
ทาท่าน พิจิตรบุญทัน ท่านประธานอวส พี่ก่อศรีธาน้อย ท่านอวส ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ ท่านผู้บริหารเพื่อนข้าราชการครู บุคลากร ที่เคารพทุกท่านนะครับก็วันนี้เป็นวันหนึ่งที่มีความสุขมีความสุขที่สุดนะครับ วันนี้เป็นวันสำคัญของพวกเรา เป็นวันที่พวกเราได้แสดงความกตัญญูกตเวทิตากับคนที่สร้างพวกเรามาเป็นแบบอย่างพวกเรามาแล้วก็ร่วมมือกันพัฒนาการศึกษาจนถึง กำหนดของข้าราชการนะครับ จริงๆแล้วผมอยากพูดอะไรมากมายแต่ว่ามันคงพูดไม่ได้อย่างที่ใจอยากจะคิด แต่ที่แน่ๆก็คือขอบคุณ คงจะเป็นพี่นะครับ ที่ที่ได้ทุ่มเท กับการศึกษามาตลอดระยะเวลาจนถึงหกสิบปี หกสิบปีตอนนี้ไม่ใช่วัยชรา เป็นวัยที่เกษียณอายุราชการธรรมดาเป็นคนที่มีมันสมองเป็นคนที่มีความพร้อมที่จะทำงานแต่ด้วยกฎหมายเก่าหรือเขาอยากขอบคุณพวกเรา อยากขอบคุณพวกเราว่าเราทำงานเนี่ยเราทุ่มเทมาเนี่ย วันหนึ่งเราเขาให้ทำงานแปดชั่วโมงแต่เราทำยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเขาขอบคุณพวกเราเขาถึงให้เราเกษียณอายุราชการไม่ใช่เราหมดไฟหมดอะไรทุกวันนี้เพราะฉะนั้นก็ดีแล้วที่ท่านได้ทำงานทุ่มเทและราชการให้รางวัลสำคัญคือให้ไปพักผ่อนแล้วก็ให้พวกเรายังได้รับ สิ่งตอบแทนจาก ราชการ คือการที่ หกสิบ ปีหรือเส้นทางที่ หกสิบเอ็ด นั้นเป็นเส้นทางที่หลายๆคนอาจจะพูดว่าหมดภาระหมดหน้าที่แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ยิ่งหนักขึ้น ยิ่งเสียสละมากขึ้นเพราะว่าตอนที่เรา หกสิบ ปีก่อนที่จะ หกสิบ ปีนั้นเราทำงานเพราะเราเป็นข้าราชการเขาบังคับให้เราทำแล้วเราก็ทำตามบทบาทหน้าที่ แต่เชื่อมั่นว่าพี่ๆทุกคนวันนี้นะครับผมเชื่อมั่นว่าท่านไม่ทิ้งการศึกษาไม่ทิ้งสังคมและก็ไม่ทิ้งการราชการ คิดว่าท่านคงจะอยู่กับพวกเราตลอดกาลในบทบาทหน้าที่เปลี่ยนไป บทบาทหน้าที่ตอนนี้ก็คือบทบาทหน้าที่ผู้เสียสละท่านจะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิจะได้รับการแต่งตั้งหรือไม่ได้รับการแต่งตั้งผมเชื่อมั่นว่าท่านจะอยู่กับพวกเราตลอดไปไม่ว่าท่านจะให้ความรู้หรือความร่วมมือหรือแม้แต่ให้กำลังใจพวกเราก็ สามารถทำงานได้อย่างมีความสุขเราคิดว่าตรงนี้แหละคือตรงที่เป็นกำลังใจกับน้องๆทุกคนเพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่ เขตพื้นที่การศึกษานั้น จะเจริญก้าวหน้าก็ขอความอนุเคราะห์พี่ๆทุกคนได้ให้ข้อคิดข้อเสนอแนะและก็ให้กำลังใจน้องๆเพื่อจะฝ่าฟันไปจนถึงวันที่ท่าน พบในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง และขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านขอบคุณท่านนายอำเภอเป็นอย่างสูงยิ่งที่ท่านได้มาให้เกียรติกับพวกเราในวันนี้ขอบคุณประธานอคสขอบคุณท่านอคสขอบคุณทุกท่านที่ได้มาให้กำลังใจแสดงมุทิตาจิตหรือไม่ก็แสดงความกตัญญูกตเวทิตาสำหรับผู้ที่สร้างคุณประโยชน์กับประเทศชาติในโอกาสสุดท้ายนี้ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือจงดลบันดาลให้พี่ๆที่เกษียณในวันนี้มีความสุขความเจริญตลอดจนคนที่ท่านรักและครอบครัวท่านขอบคุณครับ
การพ่อครูแม่ครูทุกท่านด้วยครับ โอกาสนี้ได้เชิญท่านรองพิการสวัสดิ์รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตสองได้กล่าวความรู้สึกนะครับเชิญครับ
กราบเรียนท่าน เจ้านาย ท่านประสงค์สุภาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตสอง ท่านวิจิตรบุญพันธ์นายอำเภอเลิงนกทา ท่านผู้กอบศรีทาน้อยประธานอปกส เขตพื้นที่การศึกษายโสธรเขตสอง ท่าน รอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตสอง ท่านอปสเขตพื้นที่ ท่านผู้บริหาร สถานศึกษา เพื่อนครูบาอาจารย์ และแขกผู้มีเกียรติที่ เคารพทุกท่าน ครับ วันนี้ ได้รับมอบหมาย ในนามของผู้เกษียณอายุราชการ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พวกเรา รู้สึกตื้นตันใจ ดีใจ ภูมิใจ ที่ได้รับความเมตตา จาก ท่านผู้มีเกียรติ โดยเฉพาะเจ้านาย ที่ให้ จัดให้มีกิจกรรมแสดงธุรกิจแก่พวกเรา ใน วันนี้ ครับพวกเรา ได้รับราชการรับใช้ประเทศชาติ มาด้วยความวิริยะอุตสาหะ อดทน ปฏิบัติงาน ด้วยความมุมานะภาคเพียร มาจนถึง ปัจจุบันอายุ หกสิบ ปี มันเป็นปีทุกทาง ของราชการ มีเริ่มต้น ก็ต้องมีสิ้นสุด มีเกิดก็มีดับ มีการรับราชการก็ต้องมีการเกษียณอายุราชการ เป็นของคู่คู่กัน พวกเรา รอวันนี้ มาจนอายุ หกสิบ ปี ก็ประสบผลสำเร็จในการรับราชการ ครับ ในการรับราชการที่พวกเราได้กระทำมานั้น เรา ต้องกราบขอบพระคุณหนึ่งผู้บังคับบัญชา สอง เพื่อนร่วมงาน สาม ผู้ใต้บังคับบัญชา แล้วก็สี่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกทุกท่านนะครับที่ได้ช่วยประคับประคอง พวกเราได้ฝึกงานด้วยดี ถึงแม้ว่า พวกเรานะครับ จะเกษียณอายุราชการ แต่หากเห็นว่าพวกเรายังมีความรู้ความสามารถ พอที่จะช่วยเหลือ ราชการสถานศึกษา พวกเราขอปล่อยวางตัวว่ายินดีที่จะรับใช้ ไม่ว่าจะอยู่ณที่แห่งใด แล้วก็ในการรับราชการที่ผ่านมานั้น สิ่งใดที่เป็นประโยชน์สิ่งใดที่เป็นผลงาน ก็ขอมอบให้กับราชการขอมอบให้กับ สถานศึกษาขอมอบให้กับเพื่อนครูบาอาจารย์ขอมอบให้กับลูกศิษย์ลูกหาส่วนใดที่พวกผมได้พลั้งพลาด พลั้งพลาดก็กราบขออโหสิ กรรมในการที่จะเกษียณอายุราชการเพื่อไปดำเนินชีวิตในเส้นทางอันสุจริตต่อไป ในโอกาส นี้ ก็ต้องกราบขอบพระคุณ ท่านเจ้านายท่านผู้บังคับบัญชา ท่านผู้บริหารและก็แขกผู้มีเกียรตินะครับที่ได้ เมตตามาแสดงมุทิมุทิตาจิตแสดงความยินดีในการรับราชการจนเกษียณอายุราชการ นะครับแล้วก็ กระผม และคณะ ขออาราธนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยอ้างอิงเอาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ เทวดาฟ้าดิน บารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระนางเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกที่พวกเราเคารพนับถือ จงดลบันดาลอภิบาลคุ้มครอง ท่านที่มาให้เกียรติพวกกับผมในวันนี้พร้อมกับครอบครัว จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังที่คิดและปรารถนาขอให้ทุกท่านจงมีความสุขตลอดกาลครับผม
เป็นพิธีมอบเกียรติบัตรแล้วก็ดอกไม้บนเวที เรียนเชิญทุกคนครับ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น
สอนให้รู้จัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร